เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เสียงร้องทักทายดังมาจากหน้าบ้าน ผมเปิดประตูรถตอบกลับไปอย่างดีใจ สบายดีไอ้เพื่อนรัก ต้นกับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงมหาลัย หลังจากทักทายกันเสร็จ ต้นก็ชวนผมเข้าไปในบ้าน บ้านของต้นเป็นบ้านไม้ทรงโบราณคล้ายกับบ้านทรงไทยในสมัยก่อน บริเวณรอบบ้านกว้างขวางและเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ดูร่มรื่น ตอนกลางวันผมว่ามันดูสงบน่ามาพักผ่อน แต่พอกลางคืนมันกลับดูมืดและดูน่ากลัว บรรยากาศต่างกันโดยสิ้นเชิง หลังจากทักทายพ่อกับแม่ของต้นเสร็จ ต้นก็พาผมไปยังห้องนอน ในขณะที่เดินผ่านห้องโถง ผมสังเกตเห็นห้องห้องหนึ่งที่อยู่ข้างๆห้องนอน ถูกล็อกด้วยกุญแจแต่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อมีเสียงเหมือนคนพูดดังออกมา ผมเลยหันไปถามเพื่อน ต้นต้น ได้ยินเสียงใครพูดออกมาจากห้องนี้ไหม ต้นหันมามองผม ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย สงสัยหูฝาดไปเองมั้ง เออ คงคิดไปเองแหละ ผมตอบ หลังเปิดประตูเข้าห้องมาเพื่อเก็บของ เราก็พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน แต่ด้วยความสงสัย ผมจึงถามต้นไป ห้องที่อยู่ข้างๆ เป็นห้องของใครเหรอ ทำไมถึงล็อกไว้ ต้นหันมามองหน้าผมแล้วนิ่งไปสักครู่ จึงตอบว่า เป็นห้องเก็บของเก่าตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตาทวดนู่น ตั้งแต่จำความได้ เคยเห็นคุณตาเปิดเข้าไปในห้องนั้นอยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังแปลกใจอยู่ถึงตอนนี้ ที่แกไม่ให้ใครเข้าไปเลย จนกระทั่งก่อนแกเสีย หลังจากที่ผมได้ฟัง ก็นึกสงสัยในใจว่าทำไมห้องนี้จึงถูกปิดตาย กูว่านะ ในห้องนั้นอาจจะมีสมบัติหรือของมีค่าอยู่แน่ๆเลย ไม่ก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่สำคัญมากๆ ไม่รู้สิ นี่ก็ไม่ได้สนใจ หลังจากเก็บของเสร็จแล้ว พวกเราก็พากันออกมาจากห้อง
ต้น
เสียงแม่เรียกดังมาจากด้านหลัง
เย็นนี้แม่กับพ่อไปทำธุระที่ต่างจังหวัดสองวันนะ กับข้าวกับปลาก็หาทำกินกัน แม่ซื้อของเอาไว้ในตู้เย็นแล้ว หรือจะออกไปกินข้างนอกก็ได้นะ พาเพื่อนไปกินข้าวร้านป้าพรสิ ตอนออกไปก็อย่ากลับให้มืดนัก
บ้านของต้นอยู่ห่างจากตัวเมืองมาก บริเวณข้างทางเป็นสวนมะม่วงสลับต้นมะพร้าว ทางเข้าก็ไกลพอสมควร ได้ครับแม่ ต้นรับปาก หลังจากส่งทั้งสองคนแล้ว ผมกับต้นมานั่งคุยกันหน้าบ้าน เย็นนี้จะกินอะไรกันดี จะหาของมาทำหรือไปกินข้าวกันข้างนอก พวกเราตัดสินใจกันว่าจะทำอาหารกินกันเอง เดี๋ยวกูลงไปเตรียมของก่อน เออเออ เดี๋ยวตามไป ขอหยิบของแป๊บนึง หลังจากนั้นผมก็เดินเข้าไปเพื่อที่จะหยิบของ จู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนกำลังขยับประตูดังมาจากด้านใน ตึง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  ผมตกใจสะดุ้งสุดตัว ถอยไปชิดกำแพง ผมจ้องมองห้องนั้นด้วยความตกใจ พยายามฟังเสียงนั้นอีกรอบ แต่ทว่าเสียงที่ดังออกมานั้นไม่ใช่เสียงของประตูแล้ว แต่กลับเป็นเสียงของผู้หญิงร้องโหยหวนดังออกมา ปล่อยกูออกไป ปล่อยกูออกไป หัวใจของผมเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ แขนขาชาไปหมด ความคิดผมเริ่มสับสน นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงมีคนร้องออกมาจากห้องนั้น ขณะที่ผมกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เฮ้ยไอ้บอม ยืนทำอะไรอยู่ตั้งนานวะ ผมสะดุ้งหลุดออกจากภวังค์หันมามองเพื่อนผมแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มันฟัง ทีแรกผมนึกว่ามันจะไม่เชื่อ แต่มันกลับมองหน้าผมแล้วพูดว่า กูเชื่อมึงนะ จำตอนที่มึงบอกว่าได้ยินเสียงคนตอนแรกได้ไหม กูก็ได้ยินนะ แต่แกล้งเมินไป เพราะกลัวว่ามึงจะกลัว หลังจากนั้น ต้นก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง ในสมัยก่อนตอนยังเด็กๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนที่ทุกคนกำลังนอนหลับ จู่ๆ ก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นมา ต้นจำได้ดีว่า เสียงนั้นมันช่างโหยหวนชวนขนลุกเหลือเกิน บางวันก็มีเสียงเหมือนคนกำลังรื้อของอยู่ในห้อง พอตากลับมาทุกอย่างก็เงียบเป็นปกติ เรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะ ตาของมึงต้องรู้อะไรแน่ๆ และในห้องนั้นต้องเก็บสิ่งของหรือบางสิ่งที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแน่นอน ผมบอกกับต้น ก็จริงนะ กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าในห้องนั้นมีอะไรอยู่ เมื่อพูดจบ ผมกับต้นนั่งมองหน้ากันเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง ไม่ทันจะพูดอะไรต่อ ก็มีเสียงร้องกรีดดังออกมาพร้อมเสียงทุบประตู ผมกับต้นสะดุ้งจนตัวลอยแทบจะเข้ามากอดกัน ต่างรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วย้ายไปนอนห้องอื่นแทน หากยังนอนห้องที่ติดกันอยู่ ต้องเกิดเรื่องเป็นแน่ เช้าวันต่อมา ผมตื่นแต่เช้ามองไปข้างๆก็ไม่เห็นต้น ผมจึงลุกเดินไปหามัน ปรากฏว่าไอ้ต้นกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง หาอะไรอยู่วะต้น มึงมาก็ดีแล้ว มาช่วยกูหาหน่อย จำได้ว่าตาเคยเก็บกุญแจไว้ในกล่องใบนี้ กูว่านะ ต้องเป็นกุญแจห้องนั้นแน่ๆ อย่าบอกนะว่ามึงจะเปิดไปดูห้องนั้นน่ะ ผมตกใจเล็กน้อย แต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้เหมือนกันว่าในห้องนั้นจะมีอะไรอยู่ พวกเราใช้เวลาค้นหาอยู่สักพัก ต้นก็ค้นเจออะไรบางอย่าง มันเป็นกุญแจทรงโบราณลักษณะดูใหญ่สนิมขึ้นเกอะกัง เจอแล้ว กูว่าต้องเป็นกุญแจห้องนี้แน่ๆเลย ต้นหันมาบอกผม ผมคิดในใจ อยากให้มันเก็บเอาไว้เหมือนเดิม แต่ก็ทนความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหว ว่าในห้องนั้นจะมีอะไรกันแน่ พวกเราค่อยๆเดินตรงไปยังห้องนั้นด้วยใจเต้นรัว มึงอย่าวิ่งนะเว้ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมา เออ กูไม่วิ่งหรอก อีกอย่าง เวลากลางวันแบบเนี้ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมบอกกับต้น มันเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกและเต็มไปด้วยความกดดัน มือทั้งสองข้างค่อยๆเอากุญแจใส่เข้าไป พอผมจะไข ไอ้ต้นก็จับมือผมไว้แน่น ผมตกใจร้องอุทานออกมา เฮียเอ้ย ไอ้ต้น มึงจับมือกูทำไมวะ ผมด่ามัน กูขอโทษ กูตื่นเต้นไปหน่อย ผมจึงหันหน้ากลับไปไขกุญแจต่อ แกรก เสียงไขกุญแจดังขึ้นพร้อมเสียงหัวใจที่เต้นรัว ผมค่อยๆเอามือดันประตูอย่างช้าๆ เสียงเอี๊ยดอ๊าดของประตูทำพวกเรากลืนน้ำลายลงคอกันไปหลายอึก ทันใดนั้นเองก็มีลมพัดวูบตีหน้าพวกเราทั้งสองคน ผมหลับตาและผลักประตูออกไปเต็มแรง ภาพที่ผมเห็นภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่และสิ่งของวางอยู่เต็มไปหมด แต่สิ่งที่ทำให้ผมกับต้นต้องสนใจคือมีอะไรบางอย่างถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมขนาดไม่ใหญ่มากตั้งอยู่กลางห้อง พวกผมเดินเข้าไปค่อยๆเอามือจับผ้าดึงลงมา ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ภายใต้ผ้าผืนนั้นคือรูปภาพผู้หญิงในชุดไทยโบราณมีใบหน้าที่สวยงามแต่กลับทำให้พวกผมขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ภาพที่เห็นมันยืนนิ่งตาเหลือกเหงื่อไหลออกมา มันมองหน้าผมและพูดว่า มึงเห็นเหมือนกูไหม กูเห็นคนในรูปภาพหันมายิ้มให้แต่รอยยิ้มมันดูน่ากลัวมาก ผมถึงกับขนลุกไม่ต้องพูดอะไรต่อผมดึงมือมันออกมาและกำลังจะล็อกประตูทันใดนั้น ก็ปรากฏร่างของผู้หญิงในชุดไทยยืนชี้หน้าพวกผม
มึงจะขังกูไว้เหมือนไอ้แก่นั้นเหรอ พวกมึงต้องมาอยู่กับกู
ผมแทบจะเป็นลมล้มลงตรงนั้นแต่ด้วยความกลัวต้นมันกระชากมือผมสุดแรงพากันวิ่งหนีไปทางด้านหน้า เร็วไอ้บอมวิ่งออกไปทางหน้าบ้านขณะที่กำลังวิ่งกันอย่างเอาเป็นเอาตายผมสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังไล่ตามพวกเรามา ผมตัดสินใจหันหน้ากลับไปดูสิ่งที่ผมเห็นนั้นแทบทำให้ผมหมดสติ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของผมนั้นคือผู้หญิงในชุดไทยกำลังลอยเข้ามาหาพวกเราอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในสภาพที่เลือดไหลออกมาจากดวงตาหน้าขาวซีดดวงตาลึกจนมองไม่เห็น คอที่หันจนผิดรูปนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ผมร้องออกมาอย่างตกใจ ต้นที่กำลังวิ่งนำหน้าได้ยินเสียงผมร้องโอ้ยช่วยด้วย ผมวิ่งไปสะดุดบางอย่างจนเสียหลักล้มลงไป ผมมองเพื่อนด้วยสายตาอ้อนวอนให้มันกลับมาช่วยแต่ภาพที่ผมเห็นก็คือไอ้ต้นตัวสั่นยืนฉี่และกางเกงไหลเป็นทาง สิ่งที่ขวางมันอยู่ข้างหน้าก็คือหัวของผีตนนั้น หัวนั้นค่อยๆกลิ้งมาหาพวกเราพร้อมเสียงหัวเราะอย่างสะใจกูขอโทษนะไม่น่าพามึงมาเจอเรื่องแบบนี้เลย พวกเราคงไม่รอดแล้วไอ้ต้นพูดไปร้องไห้ไปในตอนนั้น พวกเราสิ้นหวังหมดหนทางพูดร้องขอชีวิตอ้อนวอนไปต่างๆนานาก็ไร้ประโยชน์
พวกมึงสองคนต้องมาอยู่กับกู
ท่ามกลางความสิ้นหวังทันใดนั้นเองก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น หยุดเถอะโยม อย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกต่อไปเลย พวกเราหันหน้าไปมองเสียงนั้นภาพตรงหน้าคือพระรูปหนึ่งอายุของท่านคงจะประมาณเจ็ดสิบกว่าๆท่านยืนสำรวมอยู่หน้าประตูบ้าน
มึงอย่ามายุ่ง เป็นพระก็อยู่ส่วนพระ กูจะเอามันไปด้วย
แค่นี้ โยมก็มีแค่นี้โยมก็มีกรรมติดตัวมากพอแล้วอาตมาขอให้โยมปล่อยวางกลับไปชดใช้กรรมเสียเถิด
กูไม่ไป อยากจะลองดีนักใช่ไหม
สิ้นเสียงพูดของผีตนนั้นมันก็กระโจนพุ่งเข้าหาหลวงตาทันที ผีตนนั้นร้องด้วยความเจ็บปวดร่างของมันลงไปดิ้นเหมือนถูกไฟเผา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้มันหยุดลง มันลุกขึ้นยืนจ้องหลวงพ่อจนเลือดไหลทะลักออกมาจากดวงตาด้วยความแค้น พอเถอะโยม หยุดได้แล้ว
กูไม่หยุด
แล้วมันก็แสดงอิทธิฤทธิ์ขยายตัวจนเกือบเท่าเพดานบ้าน หน้าของมันบวมเละตาถลนออกมา
พวกมึงทุกคนต้องตายอยู่ที่นี่
ให้ตายเถอะ นี่มันอะไรกัน ผมอธิบายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ภาพที่เห็น นี่มันไม่ใช่ผีแล้ว มันกลายเป็นปีศาจจากนรกขุมไหนก็ไม่รู้ พวกผมสองคนรีบเข้าไปหลบข้างๆหลวงพ่อ หลวงพ่อมองด้วยความนิ่งเฉย ท่านพนมมือขึ้นมาและสวดคาถาสักครู่หนึ่ง ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองปรากฏขึ้นมา แสงเหล่านั้นก็ค่อยๆรวมตัวกันจนกลายเป็นลักษณะมนุษย์ตัวใหญ่ถือกระบอง ไอ้ต้นหันมามองหน้าผม เฮ้ย ยักษ์ ไม่ต้องเดาเลย สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าผมก็คือท้าวเวสสุวรรณอย่างไม่ต้องสงสัย เอาละทีนี้มึงเสร็จแน่นางผีร้าย ไอ้ต้นตะโกนออกไป แต่ทว่ามันก็พุ่งเข้ามาหาพวกเรา เสียงร้องอย่างเจ็บปวด เพราะโดนกระบองตีเข้าไปเต็มๆ ร่างของมันทรุดฮวบ
กลัวแล้ว อย่าทำให้ฉันเลย
หยุดได้แล้วโยม อาตมาก็ไม่อยากทำแบบนี้ ยุติความแค้นปลดบ่วงกรรมจากคนที่ทำร้ายโยมเสียเถิด เขาได้รับกรรมของเขาแล้ว คนที่บ้านหลังนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย เป็นเพราะความอาฆาตพยาบาทที่ทำให้โยมหลงผิด ผีตนนั้นก้มลงกราบหลวงพ่อและหันมามองพวกผมสองคน ก่อนจะค่อยๆหายไป พวกผมถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมทรุดลงไปนั่ง ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับ ที่มาช่วยพวกเราไว้ ว่าแต่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ ผีตนนี้เมื่อชาติก่อนเป็นลูกสาวเจ้าเมืองเหนือ แต่เกิดพบรักกับชายชาวบ้าน ทั้งสองแอบหนีตามไปอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเจ้าเมืองก็ตามมาจนเจอ จึงสั่งประหารชายคนนี้ทิ้ง และนำลูกตนเองไปขังไว้ แต่ด้วยความเสียใจ นางจึงจบชีวิตตนเองด้วยความแค้น ท่านเจ้าเมืองเสียใจมาก จึงสั่งให้คนวาดภาพนางขึ้นมา ตั้งแต่นั้นภาพนี้ก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ จนมาอยู่กับตาของพวกโยม ใครก็ตามที่ได้ภาพนี้มา ต่างก็ต้องพบเจอกับเรื่องร้ายๆ แต่ตาของพวกโยมนั้นมีวิชาอาคม จึงควบคุมไม่ให้นางออกมาทำร้ายใครได้ หลวงพ่ออธิบายเสร็จ ท่านก็เดินไปยังห้องที่เก็บรูปภาพ ภาพนี้อาตมาขอไปไว้วัดได้ไหม เขาจะได้รับบุญหมดเวรหมดกรรมไปเกิดยังภพภูมิใหม่เสียที ผมโทรไปหาแม่และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง แม่ของต้นอนุญาตให้หลวงพ่อนำภาพนี้ไปไว้วัดได้ หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง พวกผมเดินมาส่งหลวงพ่อที่หน้าบ้าน หลวงพ่อครับ มาช่วยพวกเราได้ยังไงครับ ผมถามด้วยความสงสัย หลวงพ่อยิ้มก่อนจะตอบว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกกำหนดไว้แล้ว แล้วสักวันใดวันหนึ่ง พวกเราคงจะได้พบกันอีก พอพูดจบ หลวงพ่อก็เดินจากไป ผมกับต้นมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อพูด เอาเถอะ อย่างน้อยเรื่องก็จบแล้ว มาบ้านมึงครั้งนี้ เล่นเอาซะกูแย่เลยนะ ผมหัวเราะแล้วเอามือตบบ่าต้น เออ กูขอโทษ ไว้ครั้งหน้าไปหาที่เที่ยวกันใหม่ แต่ขอไม่เจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้อีกแล้วนะ ได้สิวะไอ้เพื่อนรัก